อันนี้ก็การ
แกะ
อืม
เห็นแกไหม
เห็นก็ได้ไม่เห็นก็ได้
อันนี้เห็นแกไปครึ่งหัว โอ้ย
ลองเชื่อมดู
อีกมันดึงกันเทปมันดึง กรุณานี่ไงเขาเขียนมาเลย
มีสายดิน
กรุณาแกะสติกเกอร์กันรอยสีขาวออกก่อนใช้งาน เอกชิเกต อ้าวแล้วตรงนี้เขาไม่มีอันนี้มาใส่ให้เหรอหรือว่าอยู่ข้างใน
น่าจะอยู่อยู่ข้างใน
แล้วเปิดยังไง โอ้ my god
นี่จะมี พวกปุ่มพวกอะไรพวกนี้เราต้องใส่เองนะ
อ๋อโอเค
มีสวิตช์สองตัวนี่คืออะไรไม่รู้อะ
อืมเปิดไฟกับปิดเครื่อง
อืมอันนี้น่าจะเป็นเปิดปิดไฟนะ
นั่นเอง ใช่อันนั้นเปิดปิดเครื่อง
เปิดปิดเครื่อง
อันนั้นไฟอันเล็กอะไฟ
อันนี้ไฟ อันนี้เวลา
อ่า
ความร้อนองศาไม่
ไฟบนล่าง
อ๋อ มีบนมีล่างเอออันนี้บนอันนี้ล่าง
ใช่ no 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 อันบนอะคือล่างอันล่างคือบนเอ้ยเออถูกละ
ก็ความร้อนมันก็ลงไงอันนี้ความร้อนขึ้น
บนเออ ล่างเออ โอเคดูของที่มาข้างใน
เป็นเวลา
เดี๋ยวคลิปเสียบค่อยอีกคลิปนึงไหม
อืม
เมื่อยอะ
อันนี้ประมาณกี่ลิตร
ไม่รู้เหมือนกันอะ ใหญ่
จะใหญ่อยู่นะ
ใหญ่
ไปถ่ายดี
น่าจะอบได้เยอะอยู่
ๆจะมีถาดให้
ใช่เขาสั่งเป็นถาดอะไรนะ
ถาดนี้แถมนะ
แถมหนึ่งอัน เขามีอลูมิเนียมกับ เทฟลอนเนี่ยก็เลยเลือกเทฟลอนหนึ่งอัน
อ๋อมีเทปอันนี้อันนี้เอาเรือเป็นเทฟลอนนะ
ใช่ เลือกเป็นถาดเทฟลอนหนึ่งอัน ก็ด้านใน อือฮึ ก็อันนี้น่าจะเป็นที่จับอันนี้ป่ะจับประตู
อืม ใช่จากประตู
กับ
จากทวิต
สวิตช์
เก็บไว้ก่อนนะ
อืมเดี๋ยวค่อยทำอีกคลิปหนึ่ง เพราะว่ามันก็สายแล้วก็จะตั้งไว้อย่างนี้ก่อนอีกเหมือนเดิม โอ้
ทำเย็น